เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา หินแตกหินแยก หินแตกหินแยกสวยงาม ชมหินแตก หินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินแตกพี่น้อง หินแตกสวยงาม มีเสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลลงจากเขา ธรรมชาติ บกก็มีพี่น้อง บก บก โอ้ กระแต แตดอนบก แตดอนบกนะ เต็มแดงจึ่งขึ่ง บกบ้านเฮาพี่น้อง พาชมหินแตก หินแตก หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา หินแตก หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ บุกดงหินแตก นะ นี่เป็นงูเหลือมครับ ป่าสวย ป่าสวย ป่าสวยงาม หินแตก หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชมหินแตก หินแตก หินแตกสวยงาม หินแตกสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติ ชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้งามครับ โอ้ ใหญ่แตกแล้ว พาชมธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติ ชมหินสวย ชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ ดอกไม้สวยงาม พี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้สวยงาม พาชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา โขดหิน เห็ดไทยบ่ออกบ่ เห็ดไทย เห็ดไทย บ่ให้ออกเหรอ ป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พี่น้อง เบิ่งดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงาม พาชมธรรมชาติ ดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮานะ ดอกไม้งามครับ งามบ่พี่น้อง งามบ่ งามคอมเมนต์มา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ สาธุ สาธุ